ก็ขอวิสัชนาก่อนเนาะ ทุกข์ คืออะไร ทุกข์คือสภาวะที่ทนได้ยากบีบคั้นทุรนทุราย บีบเค้นเนาะ สุขล่ะ สุขก็คือสภาวะธรรมที่ทุกข์ลดปริมาณลงไปนั่นเองก็คือมีความสบายขึ้น สภาวะธรรมล่ะสภาวะธรรมก็คือสภาวะที่เป็นไปอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้นอย่างนั้น นี่คือธรรมเนี่ยนะ ในทางพระพุทธศาสนาของเรากล่าวว่าเหตุที่จะทำให้บรรลุธรรมก็คือบุคคลคนนั้นจะต้องปฏิบัติตรงต่อแนวทางหรือเส้นทางที่จะบรรลุก็คือมัคคาปฏิปทา ซึ่งมีอยู่ในอริยสัจสี่เนาะ อริยสัจสี่เนี่ยก็จะประกอบด้วยทุกข์ ทุกข์ก็คือพูดตามจริงก็คือทุกข์สภาวะที่ทนได้ยาก ก็คือรูปขันธ์นี่แหละเป็นทุกข์ นามขันธ์นี่แหละเป็นทุกข์นะ เรารู้ก่อนก็คือตัวเราเนี่ยแหละจิตใจเรานี่แหละ สมุทัยล่ะ สมุทัยก็คือสาเหตุที่ทำให้มันเกิดขึ้นนั่นแหละ สมุทัยก็คือเหตุสาเหตุของมัน เหตุเกิดจากไหนเหตุจากการมีร่างกาย เหตุมาจากไหนเหตุจากการที่มีจิต นิโรธล่ะ นิโรธนิโรธะก็คือสภาวะที่ทุกข์ตั้งอยู่ไม่ได้ ทุกข์มีเท่าไหร่ก็ไหลหนีหมดตั้งอยู่ไม่ได้ไหลออกไหลออกหมด นะพูดไว้ก่อนตามหลักง่ายๆก่อน มัคคาปฏิปทาล่ะ มัคคาคือแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องตรงเผง ไม่ออกนอก ทีนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่า ในบรรดาการบรรลุธรรมทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านบรรลุธรรมอริยสัจสี่นะ อริยสัจสี่ เพราะในอริยสัจสี่จะมีธรรมทั้งหมดอยู่ในนั้นนะ เนาะพูดเป็นธรรมใหญ่แล้วกัน ทีนี้ อะไรเราเห็นแล้วใช่ไหมว่าพระพุทธเจ้าตรัสมานี่มีแต่ทุกข์ ทุกข์ตัวแรกคือ ทุกขอริยสัจ ตัวที่สอง ทุกขสโม สมุท สัจสมุทสัจสมุทัยสัจ ทุกสามทุกขนิโรธคา นิโรธะทุกขนิโรธะ ตรงที่สี่คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เห็นนะ เห็นแล้วใช่ไหมว่าอยู่ในอริยสัจสี่ขึ้นต้นด้วยทุกข์ทั้งหมดเลย นั่นแสดงว่าทุกข์คือสาเหตุที่จะทำให้เราบรรลุธรรม นั่นแหละทีนี้ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงให้มันทุกข์ที่สุด เพื่อจะไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ ในพระศาสนาของเรา มีการกำหนดธุระไว้สองอย่างคือคันถธุระกับวิปัสสนาธุระ ก็อาจจะต้องทำทั้งสองตัว ในศาสนาของเรากำหนดลงไปว่ามี ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ก็ต้องลงมือปฏิบัตินั่นแหละ เราจะต้องปฏิบัติ ปฏิบัติยังไง ก็คือการทำสมาธิ การทำสมาธิก็คือการทำ ทั้งสมถะและวิปัสสนา ก็ทำทั้งสองอย่างนะ สมาธิก็คือการค้นหาความสุขให้ได้เพื่อเป็นอาหารหล่อเลี้ยงจิตใจ วิปัสสนาก็คือการให้เห็นความจริง ทีนี้เรามามองว่าแล้วเราจะทำอย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไร มันมีหลักธรรมอีกหลักธรรมหนึ่งที่บ่งบอกไว้ว่าเราจำเป็นจะต้อง เข้าใจในหลักธรรมของเรื่องศีล เรื่องของอริยสัจสี่เรื่องของมรรคแปด เรื่องของสังโยชน์10เรื่องของกุศลกรรมบถ10ญาณ3ที่อยู่ในอริยสัจสี่ สติปัฏฐาน4และก็วงจรชีวิตที่อยู่ในปฏิจจสมุปบาท เราต้องเข้าใจตัวนี้ คำตอบเบื้องต้นคือคุณต้องเข้าใจคำว่าการจะบรรลุ ธรรมได้คุณจะต้อง เข้าใจในอริยสัจสี่ และสุดท้ายการปฏิบัติสำคัญที่สุด การปฏิบัติ ทางสมถะคุณก็จะได้ ฌานลำดับฌานที่มีความถี่ถ้วนขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนคุณการปฏิบัติวิปัสสนาคุณก็จะได้ระดับญาณที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นญาณ9หรือญาณ16คุณก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เมื่อคุณเข้าใจความเป็นจริงอย่างถ่องแท้แล้ว คุณก็จะเข้าใจรู้ว่าสภาวะที่ทุกข์ตั้งอยู่ไม่ได้เป็นยังไง คุณทำเหตุนะแต่คุณต้องทำเหตุให้ถึงนะ เหตุที่จะให้บรรลุธรรมก็คือการทำเหตุทั้งหมดคือการลงมือปฏิบัติทั้งหมด อะไรจะเกิดขึ้นกับสภาวะจิตใจมีหน้าที่อย่างเดียวคือการเรียนรู้อย่างเดียวนะ รู้ เพราะหน้าที่ต่อทุกข์ คือรู้ และเราได้รู้ว่าเราได้รู้แล้ว และเราได้รู้ว่าเราเข้าใจทุกข์แล้ว นี่คือหน้าที่ต่อทุกข์เท่านั้น เพราะการลงมือปฏิบัติสภาวะทุกข์มันจะบีบคั้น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 ให้เรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทั้งด้านร่างกายและจิตใจความเครียดนั่นแหละมันจะบีบคั้น มันจะทำให้เราทุกข์ที่สุด เมื่อเราวางเป็นเราก็จะถึงที่สุดแห่งทุกข์ นี่คือ เหตุที่จะให้บรรลุธรรม ก็คือคุณต้องเข้าใจทุกข์ เข้าใจสาเหตุแห่งทุกข์ เข้าใจในนิโรธ เข้าใจในมรรค เข้าใจอย่างไร เข้าใจว่าทุกข์มีหน้าที่แค่เรียนรู้รู้เฉยๆ หน้าที่ที่จะทำต่อสมุทัยคือคุณต้องละ อย่าไปสร้างเหตุที่มันจะทำให้เราเกิดทุกข์ ละและประหารออกไป และรู้ด้วยว่าคุณได้ประหารมาแล้ว นิโรธ คือสภาวะธรรมที่คุณจะต้อง ทำความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งให้มันเห็นให้มันรู้ให้มันประจักษ์ ส่วนมรรคนิโรธคามินีปฏิปทาคือมรรคแปด หน้าที่เดียวต่อมรรคแปดคือคุณเจริญ คุณต้องทำให้มันมากๆให้มันเกิดให้มันเจริญมากๆและต้องเข้าใจได้ว่าคุณได้ทำให้มันเจริญมากๆแล้ว นี่แหละคือเหตุที่เราจะทำให้เรา สู่การบรรลุธรรม ทั้งในเรื่องของส่วนฌานทั้งส่วนของญาณ ลงมือทำนะ การปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ให้ก็คือสติปัฏฐานสี่ก็คือวิปัสสนา ก็คือความไม่ประมาท ถ้าไม่ลงมือทำคุณจะไม่รู้คุณจะไม่เข้าใจ คุณจะได้แต่ความจำและคุณจะไม่ได้ความจริงเลยตราบทั่วชีวิต ถ้าคุณลงมือปฏิบัติณวันหนึ่ง ความจริงปรากฏคุณจะได้ริมรสแห่งความเป็นจริง สภาวะธรรมต่างๆที่มีอยู่มากมายที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอน มีอยู่ เราเห็นแล้วเราเข้าใจแล้ว เราก็จะเชื่อมั่นในพระพุทธองค์อย่างแน่นอนศรัทธาเราก็จะยิ่งกล้ามากขึ้น และเราก็จะรู้ว่าศีลมีประโยชน์มากขึ้น จาคะ การปลดปล่อยทางจิตใจก็จะต้องทำให้มากขึ้น ปัญญาก็ต้องพัฒนาให้อย่างสูงสุด จนถึงการบรรลุธรรมนั่นแหละ นี่คือ การวิสัชนาในคำถามที่ตอบมา เอาใจช่วยทุกท่าน จงเร่งปฏิบัติ สิ่งใดที่เป็น อริยทรัพย์สิ่งใดที่เป็นอริยปัญญา ช่วยกันเผยแผ่ออกไป สงสารเพื่อนคนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากยังไม่เข้าใจในหลักธรรม ธรรมะง่ายๆโปรยปลายออกไปสู่จิตใจคนอื่น เป็นกัลยาณมิตรต่อกันและกัน ธรรมที่เราได้เข้าใจก็จะ ช่วยเหลือคนอื่น ให้คนอื่นได้พ้นทุกข์ วางทุกข์วางจิตวางใจถูกได้เป็นเหมือนเรา อาตมาขอเอาใจช่วยทุกๆท่าน ธรรมที่พูดมาทั้งหมดเป็นธรรมของพระพุทธองค์ จงปฏิบัตินะ จงปฏิบัติ เพื่อตัวท่านเองโดยตัวท่านเอง และ ผลประโยชน์ของตัวท่านเอง ท่านคือคนได้รับธรรมที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ จากการฟังจากการคิด จากการลงมือทำ ผลประโยชน์ลงที่ท่านทั้งหมด ก็ ขออนุโมทนาสาธุ ในคำถามนี้นะ เจริญพร